คุณหมอคะ หนูจะได้ใส่ตัวอ่อนแล้วค่ะ อยากได้ทริคที่ว่าทำให้หนูท้องตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่ยากครับ เบื้องต้นเราก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการฝังตัวอ่อนก่อนเนาะ เพราะว่าตัวอ่อนเนี่ยต้องฝังตัวอยู่ที่เยื่อบุโพรงมดลูก ดังนั้นเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยก็ถูกควบคุมด้วยรอบประจำเดือน ซึ่งมันจะมีฮอร์โมนที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายเลยครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราสามารถทานอาหารออกกำลังกายหรือพักผ่อนเนี่ยเพื่อทำให้การตกไข่สม่ำเสมอเนี่ยเยื่อบุก็จะมีคุณภาพที่ดีแล้วก็รับตัวอ่อนได้ดีครับ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือลองดูเรื่องการทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ พวกนี้จะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมีคุณภาพดีขึ้น อันดับที่สองเนี่ยก็คือการออกกำลังกายที่ดี แล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนเข้ามดลูกได้ดี อันที่สามคือลองลดความเครียดพักผ่อนให้เพียงพอนอนดึกไหมครับ
ดึกค่ะ
อ่าถ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องนอนให้เร็วขึ้น แล้วก็พักผ่อนให้นานเพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เสร็จแล้วถ้ามีความเครียดเราก็หาทางที่จะลดมันลง อันสุดท้ายข้อสี่สำคัญครับ เราก็ตัดปัจจัยลบต่างๆ เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ แล้วก็การทานอาหารที่มีของหวานหรือไขมันสูง พอตัดปัจจัยลบเนี่ยมดลูกก็จะแข็งแรงขึ้น เยื่อบุโพรงมดลูกดี ทำให้โอกาสท้องในรอบแรกสูงมากเลยครับ แต่ถ้ายังมีปัญหานะครับ ก็สามารถมาปรึกษาได้ที่ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยาก โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ